มาอยู่กับสินเจริญยนต์เสียปอนนะ ปิดฤดูกาลถาวรแล้วใช่ไหมเนี่ย
รอบ
<laughs> นี่ครับ เสร็จงานก็ จัดการล้างเก็บเอาแว็กไหม แว็กต้องเข้านะ
หมุนไปเฉยเลย
<laughs> แม่งใช้กี่ขวดวะเนี่ย <laughs> เอาแว็กลงเลดไว้เนี่ยสนิมเป๊ะเลย <laughs> ล้างง่ายกว่าคันนั้นไหมคันเก่า ไม่คันเก่าไอ้นั่นโพดแม่ซอกแซกมันเยอะโพด ขัดถูชวีวันนะ โอ้โห ใส่หัวฉีดนะ <laughs> ใส่หัวฉีดนะ เนี่ยแรงขึ้น
ขึ้นดีกว่าเลยโอ้โห ดินน้อยปวด
แรงดันมันเยอะ
ไม่ก็เด็ดไม่ก็ดีขึ้นหรอก ต้องถู ออกเลยถูออก
ดินก้อยเฉยวะ
มันก็เฉย
เลดสนิมกินก็อยู่ยากเลยนะ
ใช่
<laughs> อยู่ยากเลย
วันเลยนะเดินกลับบ้านเลยนะ ไปปล่อยหัว
โอ้น้ำมาจากนู้นไม่ได้มาจากคลองนะคลองไม่มีน้ำนะ ยังว่าน้ำมาได้ไง ไปดูเครื่องสิ นี่เป็นเครื่อง สูบน้ำมาฮะ นี่ฮะ เป็นระบบไฟฟ้านะ มอเตอร์ไฟฟ้า นี่ครับดูจากสระหลังบ้าน โอ้ยน้ำไหลไป ยาวเลยวันนี้ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ จอบ ว้า น้ำพุ่งมาทางนี้พอดีฮะเอ้ย หลบก่อนไปไหน ไปวะ สินเจริญนี่จะดูแล้วจะล้างง่ายกว่านะ มันไม่ค่อย ติดแน่นมากเท่าไหร่ ไล่เบามาดีฮะ จบการปฏิบัติงานปีแรกครับ สินเจริญยนต์ รถเกี่ยวเตี่ยปอนนะ เกี่ยวไร่ไหนครับ เกี่ยวแปลงไหนครับ
ว่าจะให้ไปย่ำคนเลยนะแม่ เอาละ ละ ไม่เอาน้ำลุงแวงนี่ไอ้หวง
โอ้โห
ยายบอกว่าเขาว่า ใครว่า นะกูยังถามว่าใครว่าเดินเดินก็เดินกิน เขาว่า เอ้ยใหญ่